นี่ครับคือไม้ที่เราทำการตัดทดกิ่งไว้นะครับ พามาดูตรงพุ่มนะครับ ใกล้ๆนะครับ และเราก็มี ฝักชวนชมนะครับ มาแบ่งเพื่อนๆนะครับ มาแบ่งปันเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีไปยังเพื่อนๆคนรักชวนชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีตังชวนชมลำพูนครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาอัปเดตไม้ครับ ที่เราทำการตัดทดกิ่งทำพุ่มไว้นะครับ ก็จะมี ต้นนี้นะครับ ที่เราตัดไว้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแตกใบเป็นพุ่มนะครับ หลังจากเราทำการตัดทดไปนะครับ เมื่อ อี พี ที่ผ่านมานะครับ ประมาณ สองถึงสาม คลิปนะครับ ตอนนี้ใบก็ เริ่ม แตกแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับน้ำฝน ไปหลายรอบนะครับ จึงทำให้ ไม้เราเป็นพุ่มอย่างที่เห็นนะครับ ก่อนหน้านี้ครับ เขาก็จะ มีกิ่งยืดยาวออกมานะครับ ผมก็ทำการตัดให้เท่ากันหมดนะครับ สังเกตได้ว่านะครับ นี่ครับ ตรงรอยตัดนะครับ เขาจะแตกมาสองมาสามนะครับ ซึ่งเขาก็จะเป็น พุ่มสวยนะครับ นี่อย่างต้นนี้นะ อย่าง กิ่งนี้นะครับ ดูครับ นี่เราก็หลังจากตัดทดนะครับ นี่ก็มาพร้อมดอกนะครับ ดอกก็มานะครับ สังเกตได้ว่าพุ่มเขาก็จะกลมๆแบบนี้ครับ หลังจาก พุ่มไม่เท่ากันนะครับ เรามาดูส่วน ที่เป็นไม้สีครับ ไม้สีดอกซ้อนที่เราทำการตัดทดไว้นะครับ นี่ก่อนตัดทดจะเป็นแบบนี้ครับ นี่จะเป็นกิ่งยืดยาวเลยนะครับ ซึ่งเขาไม่เป็นพุ่มนะครับ นี่หลังจากเราตัดทดไปนะครับ ตัดทดกิ่งไป นี่ผลลัพธ์ที่ได้ เราตัดปุ๊บมันก็จะ แตกตาครับ เป็น สองกิ่งนะครับ สองกิ่งสามกิ่งนะครับ ดูว่านี่นี่มันจะเหมือนทรงนี้นะครับ ต้นนี้นะ นี่เจ้าต้นนี้นะครับ ทรงจะเหมือนต้นนี้นะครับ หลังจากตัดนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะออกประมาณสามกิ่งนะครับ สามยอดนะครับ ฝั่งนี้ออกสองนะครับ เขาก็จะเป็น พุ่มชูขึ้นนะครับ พอผ่านไปสักพักครับ พอกิ่งเขาแก่นะ เราก็ทำการ ตัดทดอีกรอบนะครับ เราก็จะได้เป็น สร้างรายละเอียดไม้ครับ หรือว่าจะปล่อยไว้แค่นี้ก่อนก็ได้นะครับ นี่มันก็จะออกมา สามกิ่งนะครับ พุ่มเขาก็จะสวยนะครับ ที่เราตัดไปรอบที่แล้วนะครับ ปกติเขาจะเป็นกิ่งยืดยาวนะครับ เสียบใหม่เนาะ เราก็ทำการตัดนี่นะครับ แต่ผมจะปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะครับ ให้กิ่งเขาแก่ผมก็จะนำไป เสียบยอดต้นอื่นนะครับ แล้ววันนี้ครับ มี เมล็ดมาแบ่งนะครับ ซึ่งหักจากต้นนี้นะครับ ซึ่งแตกจากต้นนี้เนาะ ซึ่งผมทำการ เขี่ยดอกนะครับ ข้าม ข้ามดอกนะครับ แต่เป็นอยู่ในต้นเดียวกันนะครับ จะเป็นต้นนี้ครับ เป็นนมสดดอกดกนะครับ นี่ก็จะเป็น ฝักคู่นี้ครับ ซึ่งเขาแตกคาต้นแล้วนะครับนี่ ก็ทำการหักนะครับ สำหรับ ฝักคู่นี้ครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจครับ ไปทดลอง เพาะดูนะครับ หรือเพื่อนๆสนสนใจในสายพันธุ์ชวนชม นมสดดอกดกนะครับ ฝักคู่นี้ผมจะไม่แกะเนาะ ผม ให้เวลาประมาณ หนึ่งวันนะครับ ถ้าไม่มีใครเอาผมก็จะทำการ แกะเพาะนะครับ คู่นี้ครับเปิดที่สองร้อยนะครับ รวมจัดส่งเนาะ ค่าส่งก็ห้าสิบบาทนะครับ ก็จะได้ประมาณ เกือบห้าสิบเมล็ดนะครับ ไม่แน่ใจนะเพราะผมจะไม่แกะเนาะผมก็จะปล่อยไปทั้งแบบนี้แล้วนะ นี่ผมก็จะไว้แบบนี้ประมาณวันหนึ่งถ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆยังไม่มีใครรับนะครับ ผมก็จะทำการเพาะนะครับ นี่สำหรับ ลูกไม้ที่เพาะออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ต้นนี้ก็แกะสดมานะครับ แกะสดแล้วก็เพาะเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นถาดนี้ครับ นี่ ลูกไม้ที่ได้นะครับ ก็จะเป็นถาดนี้นะครับ นี่ทั้งถาด อันนี้ก็จะเป็น เขาหินซ้อนครับ นี่ส่วนไอ้ที่ว่าแกะสดแล้วก็เพาะเลยนะครับนี่ ผลที่ได้นะครับ งอกดีนะครับ นี่ผมก็จะคุมไว้ก่อนนะครับต้นนี้ กระถางนี้ได้ไม่กี่วันนะครับถาดนี้ และลูกไม้นะครับพาไปดูลูกไม้ ว่าเขาจ่ายลูกแบบไหนนะครับ นี่ดอกเขาก็มาแต่เล็กนะครับนู่น ดอกมาแล้วครับ ชมพู โดนฝนร่วงไปนะครับ นี่ ลูกของเขาครับที่ เขาจ่ายลูกนะครับ ตอนนี้ตัดทำรากตะขาบแล้วนะครับ ซึ่งผมฝังลงไปลึกประมาณสองนิ้วนะครับ จ่ายลูกสวยนะครับ ดูครับ ซึ่งต้นพวกนี้ก็ทำรากตะขาบไปเรียบร้อยนะครับ ก็ฝังลงไปลึกนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมก็จะทำการ ถอนทำรากคัดรากให้ดูนะครับ ว่ารากออกมามันจะสวยไหมนะครับ แต่ที่สำคัญก็มาพร้อมดอกแน่นอนครับ ดอกก็น่าจะมานะครับ นี่ลูกที่เขาจ่ายครับ ต้นนี้ก็จะเป็น สายพันธุ์นมสดนมสดดอกดกนะครับต้นใหญ่นะครับฝักที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ ที่เขาจ่ายลูกไปนะครับจ่ายลูก หน้าตาก็จะประมาณแบบนี้ครับ ก็จะมีทั้งใบขนใบมันครับต้นนี้จะเป็นใบมัน พุ่มสวยนะครับ ดูครับ จะเป็นไม้ โซโคนะครับบวกอาราบิคัมนะครับ ของ ซึ่งไม้นะครับ ไม้ก็ สวยนะครับจ่ายลูกสวยนะครับ นี่อย่างต้นนี้ครับพุ่ม พุ่มยังไม่มานะครับ ชั้นกิ่งแน่นๆนะครับ เดี๋ยวผมพากลับไปดูต้นแม่นะครับนี่นี่ครับเป็นรากธรรมชาติครับก็จะ ต้นนี้จะได้เหมือนต้นแม่นะครับ นี่รากธรรมชาติต้นนี้ก็เปิดนะครับ เปิดที่ ห้าร้อยห้าสิบนะครับรวมจัดส่งแบบถอนรากนะครับต้นนี้เป็นรากธรรมชาตินะครับต้นใหญ่มากนะครับ นี่ดูกระถางครับ นี่กระถาง กระถางไม่กลมแล้วนะครับ นี่พุ่ม ตัวนี้เปิดที่ห้าร้อยห้าสิบรวมจัดส่งนะครับ นี่เทียบขนาดนะครับ จะเท่ากระถางห้านิ้วแล้วนะครับ ตัวนี้จะเท่าประมาณ กระถางสามนิ้วนะครับได้อยู่เนาะ ตัวนี้จะเป็นรากธรรมชาตินะครับเปิดที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับ ท่านใดสนใจก็ แคปหน้าจอไว้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูต้นแม่ว่า โตมาเขาจะเป็นยังไงครับ นี่ต้นแม่ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนดินผมก็จะอัปเดตให้ดูอีกรอบนะ นี่ดอกเขาจะเป็นสีประมาณนี้ครับ สีชมพูเข้มๆนะครับ เป็นนมสดดอกดกนะครับ ซึ่งเขาโดน พายุไปหลายรอบนะครับช่วงอาทิตย์นี้นะครับ อันนี้รากเขาก็ลงไปลึกพอสมควรนะครับ สำหรับฝักก็เปิดแบ่งที่สองร้อยนะครับรวมจัดส่งนะครับ นี่เป็นฝักนี้ สำหรับ อี พี นี้ก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ